สวัสดีครับ เดี๋ยวส่งท้ายด้วยคลิปนี้นะฮะ เราจะได้ ให้ทีมงานไปส่งมอบ บ้านตู้คอนเทนเนอร์ให้ลูกค้านะครับนะ ดูฮะ ความสวยงามนะฮะไฉไล ของ <laughs> ตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ แข็งแรงทนทานนะครับ ระดับ top one เลยนะตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ สองห้องนอนนะฮะสองห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องครัวนะครับนะนี่ หนึ่งห้องนะสองห้องนะฮะห้องสุดท้ายนี่เป็นห้องครัวนะ เป็นห้องครัว นะครับ ห้องครัวมีประตูหน้าต่าง ด้านหลังนะครับด้านหลัง มีประตูหน้าต่างด้านหลัง ไปดู นี่มาอยู่ฝั่งนี้นะครับประตูหน้าต่าง ครับท่านใดสนใจนะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมรับผลิต บ้านน็อกดาวน์ตู้คอนเทนเนอร์น็อกดาวน์นะครับงานน็อกดาวน์ทุกชนิดนะฮะ ลานผลิตก็นี่นะติดถนน36นะครับฝั่งขาเข้าระยองนะครับอยู่เยื้องกับสนามพีระเซอร์กิตนะครับ ถ้ามาจากระยองนะฮะก็นี่เลย สังเกตป้ายนี้เลยนะฮะก่อนจะถึงสนามพีระนะครับจะมีป้ายโฆษณา ตัวนี้นะฮะถ้าเห็นตัวนี้แล้วก็ต้องเห็นลานผมนะฮะ เอาละครับ นี่ ติดถนนนะฮะถ้ามาจากกรุงเทพก็ป้ายโฆษณา ฝั่งนู้นจะ เขียนว่า เขียนเกี่ยวกับสนาม คันที่ขับนะครับสนามกอล์ฟคันที่ขับนะฝั่งนู้นนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยว รถเครนนะฮะก็จะตามไปลงตู้ให้ลูกค้าที่บอวินนะครับ รถเครนคันนี้ก็จะตามไป นะผมบริการแบบ ขึ้นลงให้เลยนะฮะนี่ ถ้าอยู่แบบใกล้ๆหรือไกล ก็แล้วแต่นะฮะได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะลงยังไงจะหาเครนที่ไหนนะฮะหาเทรลเลอร์ยังไงนะฮะ ผมบริการทั้ง ยกขึ้นขนส่งยกลงให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะนี่เดี๋ยวให้ช่างเขา ผลิตบ้านให้ลูกค้าต่อเลยนะครับ ผลิตบ้านให้ลูกค้าต่อเลย แล้วก็ อีกทีมงานหนึ่งก็ไปส่งบ้านให้ลูกค้าจนถึงมือนะครับเนาะ โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ